อุ๊ยฝนตกอีกแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะชาวสวนของเรา ชาวสวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะ
กำลังเก็บแตงกวา
กำลังเก็บแตงกวา
Papa?
Ouais.
C'est ici, regarde.
T'es où? T'es dans la forêt?
ลูกเท่านี้กำลังกินเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปให้ป้าปุกกี้ด้วยนะคะ มุดค่ะมุดมุดระวังหนามแตงกวาขูดด้วยนะคะ
ว้าย
อันนั้นไม่ค่ะลูกมาม่าเอาไว้ลูกนึงเอาไว้ทำพันธุ์อันนั้นไม่ตัดนะคะ
อันนี้มันใหญ่มาก
ใหญ่มากเราเอาไว้ทำเอาเมล็ดมันเอาปลูกปีหน้าค่ะลูกอย่าไปตัดนะ มาม่าเอาไว้ลูกนึงจะได้มีเมล็ดปลูกในปีต่อๆไปค่ะ เห็นบอกว้ายเลยร้องว้าย นี่ฝั่งนี้ลูกนึงด้วย นี่ฝั่งนี้ เนี่ยลูกนี้ค่ะลูกนี้ค่ะ ข้างในเห็นไหมคะ ส่องตรงไหนอีกฝั่งนู้นลองลองเดินไปดูฝั่งนู้นสิคะ เอาตะกร้าไปด้วย
หนูเห็นตรงนี้
ตรงไหนคะ
ไม่บอกว่าอัน
ลูกเล็กหรือเปล่าอันนั้นลูกเล็กนะคะ
อัน
อ่ะเดินไปอีกค่ะเดินไปอีก
นี้เขาเก็บได้
อ๋อเก็บได้โอเค
มันอืม มันเออ แบบนี้
อ๋อตัวใหญ่แค่นี้เหรอคะอ๋อไม่ใช่ลูกใหญ่แค่นี้เหรอคะ
ใช่
อ่ะ
เอ้มามาม่าคือถือได้ไหม
แดดสลับกับฝนค่ะวันนี้
โมที่ไปเดี๋ยว มันเออ
เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อชั่วโมงที่แล้วก็
มันเออ มันคือเด็กคนนี้
ฟ้าผ่าฟ้าร้องน่ากลัวมากนะคะนี่แดดออก อากาศช่วงฤดูนี้จะ เหมือนไบโพล่าค่ะ แดดแดดฝนฝน พายุฤดูร้อนเข้านะคะช่วงนี้ อ่ะอย่าไปนู่นนะคะลูก ลงไปก่อน ออกไปฝั่งนู้นก่อนค่ะ มองไม่เห็นคนแล้วเนี่ย โอ้โห farmer น้อยนะคะ ไม่เก็บไม่ให้เก็บ เราต้องเก็บเองเราต้องเป็นคนเก็บค่ะ นี่ ลูกเบอร์เริ่มเลยแตงกวา ปล่อยให้แก่แก่นี่เขาจะไม่ค่อยอร่อยนะคะเราต้องกินตอนที่ลูกแบบเล็กๆเท่านี้แหละค่ะ อ่ะลงไปก่อนค่ะ เราต้องไปส่องจากฝั่งนู้นมาค่ะ ส่องจากฝั่งนู้นมานะคะ นั่นไงลูกหนึ่ง นี่มาม่าเห็นแล้วเนี่ย เห็นไหม
ดูกันนะ
เนี่ยเห็นไหม นี่ไง เนี่ย
ตรงไหน
นี่ไง
โอเค เกือบกินไม่ได้เพราะว่า ตรงนี้มัน
ใจเย็นๆค่ะ
จะไปดู
อ่ะ เอาตะกร้า เอาไอ้นี่ออกด้วยค่ะ เอาถาดออกด้วย กระจาด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยบาดหมามะ นี่ สองลูกตรงนี้ หมาม่าเห็นนี่ไง เห็นไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้
ตรงไหนอีก
เมื่อกี้เราเห็นอันหนึ่งตรงนี้
หรอ
ใช่
หมดหรือยังนะ
อ๋อ
นู่นไงข้างบน ข้างบนนู่น
หนูเห็นหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่มันใหญ่ใหญ่มาก
เหรอคะ
ใช่
ไหนอะหมาม่าไม่เห็นเลย ไหน
ดู
โอเค โอเคค่ะ
มันตรงไหน
นี่ไง ลูกนี้ก็ตัดได้แล้ว แต่มันสูงมาก หมาม่าเก็บให้เนาะ หนูถึงไหมคะ หนูเก็บถึงไหมตัวนี้
ไม่ ถึงไม่ได้
อ่ะเหยียบขึ้นได้ เหยียบเลยค่ะ เหยียบเลย อ่ะลงมา โอเค เสร็จแล้วค่ะ หมดแล้ว น่าจะหมดแล้วแหละ
ดูดูถ้า ถ้ามีอีกเพราะว่าอันตรงนี้
ถ้ามีอีกเพราะว่า
มันเห็นหนึ่ง
หรอคะ
ใช่
อืม หมดแล้วมั้ง หมาม่าคิดว่า หมดหรือยังนะ อย่าเอาหน้าเข้าไปลูกมันจะบาดหน้า ไปแตงกวามันจะบาดหน้าค่ะ อ่ะรถนี้หมดแล้วค่ะ ตั้งเยอะแล้วเนี่ย ลูกเยอะแล้ว เร็วๆลูก
ต้องดูตรงนี้ ใช่ อันมัน
<laughs> สนุกเลยใช่ไหมคะ
ไปทุกครั้ง
ไปไหนคะ
ตรงนี้ ไปดูครับ
เดี๋ยวมาตัดผักแพรวให้หมาก่อน หมาจะเอาไปกิน อ่า เมี่ยงปลาค่ะ ตรงนี้ ผักแพรวอยู่นี่ นี่ ผักแพรว วางตรงนี้ได้ค่ะ นี่ ตัดอย่างนี้นะคะ
มัน มันตุ แบบนี้ใช่ไหม
ตัดตรงนี้เลยค่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ โอเค ถูกต้อง
หนูหนูพี่พี่แมวกับมาม่าชอบอะไร
ชอบอะไรคะ
เนื้อเราต้องจะไปอ่านข้างล่างตรง ตรงนี้
ชอบอะไรนะ ชอบมะนาว เอ่อ มะยมเหรอ <chuckles> ชอบผลไม้ที่มันเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ ยอดใหญ่นี่ อันนี้ใหญ่มาก ยอดใหญ่ กลัว <chuckles> จะร่วงเอาซะก่อน
Baby shark doo doo.
โอเคค่ะ พอแล้วขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะ ทำอย่างนี้ อ่ะ ทำอย่างนี้ ใส่เอว ทำยังไงคะ ถูกต้อง อืม น่ารักจังเลยอ่ะ <chuckles> ชาวสวนของเรา ชาวสวนน้อยนะคะ
นี่คือทำแบบนี้ ว่าตรงนี้มันเสียเลย
มันแคบค่ะ
ไม่ไม่แค่
อะไรต่อคะ ไปไหนต่อ เดินไวจังเลยชาวสวน หนูจะทำอะไรคะลูก
นี่อยากทำอะไร
อ๋อ จะ จะพาพี่ๆไปดูอะไร อันไหนคะ ซูกินี่ใช่ไหม
พี่มามันชอบอะไรมีดอกไม้แบบนี้
อ๋อ ซูกินี่เขาเรียกซูกินี่ค่ะลูก โอเค ไป ได้ผักกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำเมี่ยงปลากันนะคะ
ก็นึกคือดูทำสตรอเบอรี่
มันจะมีอีกเหรอ สตรอเบอรี่หมดฤดูไปแล้วนะลูก ชอบกุหลาบพันธุ์สีสดนี้มากเลยค่ะ เนี่ย ตัวแมงจีนูนก็เริ่มมากินละ ไม่ชอบเลย แมงจีนูนเขากินดอกไม้หมดเป็นไอ้นี่เลยนะคะ เนี่ย บานแล้วก็ความหอมของเขาอ่ะ มันเป็นตัวล่อแมงจีนูนเนี่ย อย่างเงี้ย มันก็จะช้ำค่ะ ดอกเขาช้ำหมดเลยเนี่ย แม่ก็ เด็ดอย่างนี้เลย เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ
ไม่ไม่มี
สงสารดอกกุหลาบอ่ะ แมงจีนูนกินเรียบเลยค่ะ ดาเลีย ดาเลียมาแล้วค่ะ ดาเลีย อันไหนคะลูก ปะ ปิโซลี ดอกฟันสิงโต <laughs> ลุงฟอสสอนเล่น
อืมไม่กี่ ฟันทำ
ลุงฟอสบิน ทำแบบบินไกลเลยใช่ไหมคะ บรอกโคลีค่ะทุกคนเริ่มมาแล้วนะ ดอกเขาแบบติดแล้วนี่คือบรอกโคลีค่ะ ต้นสมบูรณ์มาก
Mama, Mama.
อันนี้เพาะเองนะคะ ต้นค่อนข้างใหญ่เลย อะไรคะลูก อุ้ยหนู หนู อ๋อ อันนี้ที่มามาเก็บทิ้งใช่ไหมคะ โอเค เก็บทิ้งเพื่อให้ดอกใหม่เขาแตกออกมาค่ะ คิดว่าหนูเด็ด มามาตกใจหมดเลย ไปะ มาค่ะ อุ้ย ตกใจหมดเลย อ่ะยืนตรงนี้ก่อนเนี่ยยืนตรงนี้ให้พี่ๆดูดอกไม้หน่อย ยืนตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ สวยไหมคะพี่ๆ อันนี้ชอบไหมคะ โรบิเลีย อ้าวหนอนลงแล้วเนี่ย หนอนลงค่ะ แม่ต้องมาบี้
Ah, le jacuzzi, il est chaud. Il est chaud patate.
เขากินหมดเป็นต้นเลยนะ หนอนเดี๋ยวกระหล่ำไม่ห่อหัวค่ะ ต้องสังเกต มันสังเกต
D'accord que les chats, ils n'aiment pas l'eau.
ไปเดี๋ยวเราขอตัวไป ทำเมี่ยงปลาก่อนนะคะ แม่อบปลาไว้เนาะ ว้าว อือหือ